ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลช่วงนี้ผันผวนหนักนะคะ แต่กลับมีสัญญาณน่าสนใจมาก ๆ โอกาสเกิด XRP ETF พุ่งแตะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ วันนี้เรามาคุยกันถึงประเด็นต่างๆ ที่หลายคนสนใจกันนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันด้วยนะคะ เปิดสัปดาห์มาตลาดก็เจอแรงเทขายเลยนะคะ Bitcoin ปรับตัวลงไปประมาณสัก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน XRP ก็ลงไปราวๆ สี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงสั้นๆ เห็นว่าส่วนหนึ่งมาจากสิ่งที่เรียกว่า quadruple witching day ใช่ไหมคะ มันคืออะไรแล้วส่งผลยังไงกับคริปโตคะ
ใช่ครับ Quadruple Witching Day คือวันที่สัญญาอนุพันธ์ทางการเงินหลายตัวหมดอายุพร้อมกันเลยครับ ทั้งพวก Stock Index Futures Options อะไรพวกเนี้ยปกติมันก็สร้างความผันผวนในตลาดการเงินหลักอยู่แล้ว แรงกระเพื่อมมันก็ส่งมาถึงตลาดคริปโตด้วยครับ โดยเฉพาะพอมีคนใช้ leverage หรืออัตราทดกันสูงๆในตลาด พอราคาลงแรงก็เลยเกิดการบังคับล้างสถานะ หรือ liquidation ตามมาเยอะเลยครับ โดยเฉพาะฝั่ง Ethereum กับ Bitcoin ราคามันก็เลยยิ่งลงไปอีก
อืม แต่เท่าที่สังเกตดู XRP เหมือนจะยืนระยะได้ดีกว่าเพื่อนนะคะ ถึงแม้จะลงเหมือนกัน
ถูกต้องครับ คือถึงจะปรับตัวลงตามตลาดรวม แต่ถ้าเทียบกับการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ดิจิทัลตัวอื่นๆ เนี่ย จะเห็นว่า XRP สามารถรักษาระดับราคาไว้ได้ค่อนข้างมั่นคงกว่า ไม่ได้ลงแรงเท่า หรือไม่ได้กลับไปฐานเดิมเหมือนบางตัว ก็เป็นการเคลื่อนไหวที่เอ่อน่าสนใจทีเดียวครับ ท่ามกลางความผันผวนแบบนี้
ทีนี้มาถึงเรื่องใหญ่ที่ทุกคนจับตากันอยู่ค่ะ โอกาสที่กองทุน XRP Spot ETF จะเกิดขึ้นจริง ประเมินกันว่าสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากมุมมองของนักสังเกตการณ์ที่ Bloomberg ทำไมถึงมองบวกกันขนาดนั้นคะ มีอะไรเป็นพิเศษเหรอคะ
ครับ ตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้สะท้อนความเชื่อมั่นที่สูงมากจริง ๆ ปัจจัยหลักก็มาจากการตีความท่าทีของกลตสหรัฐหรือ SEC นะครับ การมีส่วนร่วมในกระบวนการพิจารณาที่ผ่านมา รวมถึงแนวคำตัดสินของศาลในคดีที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลก่อนหน้านี้ ดูเหมือนจะเปิดทางมากขึ้น แม้กำหนดการจริง ๆ จะเป็นช่วงเดือนตุลาคม แต่หลายฝ่ายก็คาดว่าเอ่อน่าจะมีพัฒนาการเชิงบวกออกมาก่อนหน้านั้นได้ครับ
แล้วถ้า ETF ได้รับการอนุมัติจริง ๆ มันจะเปลี่ยนเกมสำหรับ XRP และตลาดคริปโตโดยรวมได้มากน้อยแค่ไหนคะ
การมี Spot ETF สำหรับ XRP จะเป็นการเปิดประตูสำคัญเลยครับทำให้นักลงทุนสถาบัน แล้วก็นักลงทุนรายย่อยในตลาดการเงินเดิมๆ เข้าถึง XRP ได้สะดวกขึ้น ผ่านช่องทางที่เขาคุ้นเคย และก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลด้วย สิ่งนี้น่าจะนำมาซึ่งความชัดเจนและก็ความน่าเชื่อถือที่มากขึ้นกับตัวสินทรัพย์ครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่า ภาวะตลาดปัจจุบันยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การซื้อขายยังอยู่ในกรอบแคบๆ ดัชนี VIX ที่ใช้วัดความผันผวนและความกังวลในตลาด ก็ยังอยู่เหนือระดับ ยี่สิบ จุด สะท้อนว่านักลงทุนยังกังวลกันสูงอยู่ครับ
นอกจากเรื่องในวงการคริปโตเองแล้ว ปัจจัยภายนอกก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ ล่าสุดเห็นตัวเลขหนี้สาธารณะสหรัฐทะลุ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว เรื่องนี้ส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตด้วยไหมคะ
แล้วก็เพิ่มความไม่แน่นอนให้กับภาพรวมการลงทุนทั้งหมดเลย สินทรัพย์ที่ถูกมองว่าเสี่ยงสูงอย่างสินทรัพย์ดิจิทัล ก็ย่อมได้รับผลกระทบจากความเชื่อมั่นนักลงทุนที่ลดลงไปด้วย นอกจากนี้ก็ยังต้องจับตาดูการตัดสินใจสำคัญทางการเมือง โดยเฉพาะนโยบายเกี่ยวกับการคลัง อัตราดอกเบี้ย พวกนี้มีผลต่อทิศทางตลาดการเงินโลก และก็ตลาดคริปโตอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ
ท่ามกลางความผันผวน ความไม่แน่นอนแบบนี้ มีอะไรที่นักลงทุนควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษไหมคะ ช่วงนี้
ในสภาวะแบบนี้สิ่งสำคัญคือการมองภาพการลงทุนระยะยาวครับ การมีความอดทน แล้วก็การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อประกอบการตัดสินใจ แล้วก็หลีกเลี่ยงการทำตามอารมณ์ตลาดที่มันผันผวน แล้วก็อีกเรื่องที่ต้องย้ำเตือนกันเสมอนะครับ คือภัยจากการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆ ที่มันเพิ่มสูงขึ้นมากจริง ๆ ในโลกคริปโต ช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้ มิจฉาชีพมักจะฉวยโอกาส ต้องระวังพวกเว็บไซต์สมัครงานปลอม ที่หลอกให้เชื่อมต่อ Wallet หรือลิงก์อันตรายที่แฝงมาตามโซเชียลมีเดีย ควรใช้ความระมัดระวังขั้นสูงสุดเลยครับ ไม่คลิกลิงก์ที่ไม่น่าไว้ใจ แล้วก็ตรวจสอบทุกอย่างด้วยตัวเองเสมอ อย่าเชื่อใครง่าย ๆ ครับ
ก็ถือว่าสถานการณ์ตอนนี้มีทั้งความท้าทายจากความผันผวนระยะสั้น แต่ก็มีความหวังจากโอกาสสำคัญอย่างเรื่อง อี ที เอฟ ในระยะยาวนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นช่วงเวลาที่ต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิด แล้วก็ตัดสินใจอย่างรอบคอบครับ
ขอให้ทุกสเต็ปของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ฝากช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้ด้วยค่ะ